สูญเสียไว้ในใจ แล้วเปลี่ยนให้เป็นพลัง
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของที่นี่ทีวีพพนะครับหลังจากที่นายกรัฐมนตรีได้มีการคาดหวังที่จะให้เยาวชนนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการปรองดองแห่งชาติเรื่องนี้จะเป็นจริงหรือไม่แต่ต้องมีคำถามเกิดขึ้นก่อนครับว่าทำไมเยาวชนถึงกลายเป็นผู้ที่ถูกคาดหวังว่าจะสามารถสร้างความปรองดองได้เกิดจากอะไร ในช่วงปัจจุบันในสถานการณ์ทางการเมืองในปัจจุบันนะครับผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้านเมืองเองไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เราก็ดีหรือว่า ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการชุมนุมเนี่ยคิดว่าคงจะไม่สามารถที่จะสามัคคีกันได้เพราะต่างฝ่ายต่างมีความคิดเห็นเป็นของตนเองแล้วก็มีความคิดเห็นทางการเมืองค่อนข้างที่จะรุนแรงด้วยนะครับบางท่านก็อาจจะมีความคิดเห็นไปในทางสีแดงจัดบางท่านก็อาจจะมีความคิดเห็นไปในทางสีเหลืองจัดและบางท่านก็อาจจะอยู่เป็นกลางๆแต่ว่าการที่ยังมีฝ่ายที่เหลืองกับแดงจัดอยู่ในสังคมก็อาจจะทำให้ไม่สามารถเกิดความปรองดองได้เพราะเรายังไม่ต้องบอกว่าประชาธิปไตยในประเทศไทยเกิดขึ้นมาเป็นหลายสิบปีแล้วตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แต่มาถึงปัจจุบัน คำว่าประชาธิปไตยเราต้องเราควรที่จะทำความเข้าใจกับคำนี้กันอีกสักครั้งหนึ่งประชาธิปไตยนอกจากจะเป็นการรับฟังเสียงส่วนใหญ่ของประเทศแล้วน่าจะน่าจะมีความหมายที่พูดถึงการยอมรับฟังแล้วก็อยู่กับความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันได้ในสังคมอย่างเป็นสุขอันนี้น่าจะเป็นประเด็นหลักของสังคมประชาธิปไตยนะครับซึ่งต้องตั้งคำถามกับประเทศของเราว่าทุกวันนี้เราเป็นเช่นนั้นหรือไม่ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ทำไมคนรุ่นใหม่ถึงถูกคาดหวังให้เป็นนกลไกที่จะทำให้มีการเริ่มต้นของกระบวนการปรองดองต้องบอกว่ากระแสของการรวมกลุ่มรวมตัวกันเพื่อที่จะสร้างความสามัคคีของเยาวชนวัยรุ่นเองตอนนี้มีมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนักศึกษาเองก็ดีหรือว่าเยาวชนเด็กๆเองก็ดีออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับทางการเมืองมากขึ้นที่จะอยากให้ประเทศที่จะที่จะอยากเห็นประเทศของเรานั้นมีความสงบสุขแล้วก็สามัคคีกันเหมือนเดิมทีนี้ถ้าจะมาบอกว่า เยาวชน เป็นจุดเริ่มต้นของการปรองดองอาจจะไม่ใช่ประเด็นหลัก จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นของการปรองดองน่าจะอยู่ที่ตัวนักการเมืองเองถ้าเรามองย้อนไปดูที่ปัญหาสาเหตุหลักๆที่เกิดความขัดแย้งในประเทศไทยก็ต้องพูดถึงนักการเมืองครับนักการเมืองเป็นต้นเหตุของความขัดแย้งเพราะฉะนั้น สาเหตุอย่างนี้เหตุอย่างนี้ก็ต้องแก้ที่นักการเมือง ก็เชื่อว่านักการเมืองน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการปรองดองที่จะเกิดขึ้นในชาติอย่างไรอย่างไรก็ตามความปรองดองจะเกิดขึ้นในชาติได้ก็ต้องเกิดจากนักการเมืองก่อนนะครับ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาติดตาม รายงานพิเศษกันจะพูดถึงการรับน้องญี่ปุ่น ที่ได้เพิ่งจัดไปเมื่อหลายอาทิตย์ที่ผ่านมา แล้วก็ที่งานประชาสัมพันธ์ตอนนี้มีการสอดแทรกธรรมะเข้าไปด้วย จะเป็นอย่างไรติดตามในรายงานพิเศษช่วงหน้าสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ ขณะนี้คุณกำลังรับชมทีวีพอพอ